ซ่าภารกิจ
กลับมาแล้วค่ะ อยู่กับฟีฟ่าแล้วก็พี่อูตอนรายการ
ครับ
V Fun Republic ซ่านิยม by New Honda Scoopy i นะคะ กับช่วงนี้ซ่าภารกิจ
น่ะทำไมต้องตะโกนด้วย
เอ้า
พลังเยอะใช่ไหม
เพื่อให้มันดูยิ่งใหญ่ไงเพราะว่าเราจะมาแนะนำหนังเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้กันนะคะ
อ๋อโอเคอ่ะ ครับ
อย่างที่พี่อูบอกไปช่วงที่แล้วเนี่ย มีหนัง
โอ้ this is Spartan
ใครฟังรู้เรื่องบ้างเอาจริงๆฟังรู้เรื่องเหรอ
This is Spartan ไง
เออพูด ธรรมดาก็ได้พูดธรรมดาก็ได้
you know Leonidas you know
เออ อันนี้เป็นภาคต่อของเรื่อง
ครับ
300 ที่จะเข้าในสัปดาห์นี้นะคะ
ใช่
แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆ อีกมากมาย ส่วนจะมีเรื่องไหนที่จะถูกใจคุณผู้ชมบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
I've never been to the Highlands before.
มากันที่เรื่องแรกเลยนะครับสำหรับ The Railway Man นั่นเองนะฮะต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย
He's a wonderful man.
สร้างจากเรื่องจริงของการสร้างทางรถไฟสายมรณะในประเทศไทยครับ สู่ภาพยนตร์เรื่องยิ่งใหญ่ที่ถูกเล่าผ่านมุมมองนายทหารอังกฤษนะครับผมนำแสดงโดยนักแสดงเจ้าของรางวัลออสการ์ด้วยนะฮะโคลินเฟิร์ธและนิโคลคิดแมนนั่นเองนะครับ
This is the BBC. Allied forces in Singapore have surrendered to the Japanese.
When we surrendered, the Japs said we weren't men. Real men would die of shame.
You have no honor.
You're here to help us.
To build a railway.
If you help, you will have a good war.
But we said no. We'll live to fight you. We'll live for revenge.
He's alive.
He's alive. And I know where he is. He won't have a clue you're coming.
This is what you're going to do, isn't it?
I'm afraid the museum is closed.
I'm surprised you don't recognize me.
Lomax.
I am asking the questions. You answer.
I did not expect you to be alive.
What happened in that room?
ตอนที่เชอร์แมนทำร้ายร่างกายเพื่อนในห้อง
มาต่อกันที่แอนิเมชันน่ารักน่ารักกันบ้างนะคะ Mr. Peabody and Sherman เรื่องราวของนาย Peabody นักธุรกิจ นักประดิษฐ์ นักวิทยาศาสตร์ ผู้ได้รับรางวัลโนเบล นักชิมอาหารผู้ชนะรางวัลเหรียญทองโอลิมปิก2สมัย และอัจฉริยะ ผู้บังเอิญเป็นสุนัขค่ะ นายพีบอดี้และเชอร์แมนบุตรบุญธรรมของเขาใช้เครื่องวาแบกสุดยอดสิ่งประดิษฐ์
แต่ห้ามบอกเธอเรื่องเครื่องวาแบก
เขาเรียกมันว่าเครื่องวาแบกมันคือ time machine
อัจฉริยะของเขาท่องเวลากลับสู่อดีตเพื่อสัมผัสกับเหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนแปลงโลกด้วยตัวเอง
เอาอะเธอลี่งั้นก็กลับกันเถอะ
และเจอกับบุคคลสำคัญต่างๆของโลก
ไม่
แต่เมื่อเชอร์แมนทำผิดกฎแห่งการท่องเวลาพระเอกทั้งสองจึงต้อง
เชอร์แมนเพนนี ทำไมพวกเธอแต่งชุดกรีก โบราณ
เธอหลงมาในยุคอียิปต์โบราณ
เร่งแก้ไขประวัติศาสตร์และช่วยรักษาอนาคต
คิงทัสเลยฉันก็หมดในยุคแห่งท
ขณะที่นายพีบอดี้จะต้องเจอกับความท้าทาย
เธอใช้เครื่องว้าแบกเหรอ
ใช่
ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นก็คือ
เห็นเธอกำลังสนุก
โอ้ตาย
การเป็นพ่อคนนั่นเองค่ะ
แผนการท่องเวลาแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ เราต้องแก้ประวัติศาสตร์ใหม่เพื่อรักษาจักรวาลนี้เอาไว้ อียิปต์โบราณ ระวังเชอร์แมน มันมีกับดัก เลือกเรือไม่ดีชีวีสิ้น เอาละตาเธอแล้ว
เลือกเรือแห่งลาล่องไปนู่นนี่นะ
โอ้ยตาย
วีรบุรุษแห่งกรีก
มีคนทิ้งหนี้ให้เรา
ของขวัญเหรอ เยี่ยม แต่ดูเหมือนม้าเราเลยอะ <laughs> นี่ข้าคาดไม่ถึงเลยเนี่ย
ดูเหมือนว่าเราจะสร้างช่องว่างแห่งกาลเวลาซะแล้ว
ดูเหมือนว่าอดีตกำลังปั่นป่วนนะ คิงทัศเพนนี่
มากันที่เรื่องสุดท้ายครับ 300 Rise of an Empire นั่นเองนะฮะสำหรับเรื่องย่อของเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าน่าติดตามมากทีเดียวนะฮะอาร์ทิมิเซียนะฮะแม่ทัพกระหายเลือดจากเปอร์เซียครับหวังจะล้างแค้นชาวกรีกนะครับโทษฐานที่สังหารครอบครัวของเธอเมื่อตอนที่เธอยังเด็กเกินกว่าจะต่อสู้ได้ เธอจึงบงการให้เซอร์ซิสนะครับทำตามความต้องการเพื่อบรรลุแผนแก้แค้นของตัวเองครับ โดยผู้ที่จะมารับบทเป็นอาร์ทิมิเซียนั้นก็คือสาวสวยสุดเซ็กซี่อย่างเอวากรีนนั่นเองนะครับ ซึ่งผู้กำกับนิวเมอร์โลนะครับให้ความเห็นว่าเธอเนี่ยทั้งมีเสน่ห์และมีความเข้มแข็งดุดันเป็นสิ่งดึงดูดที่จะทำให้ผู้ชายเนี่ยยอมตายเพื่อเธอได้เลยทีเดียว
Only the gods can defeat the Greeks. You will be a god king.
For glory's sake! War!
I will attack the Greeks with my entire navy.
Just like witches at black masses.
He has sold her soul to death himself.
In the fields of bodies burning.
She's going to bring all of hell with her.
As the war machine keeps turning.
Today we will dance across the backs of dead Greeks.
You're no god. You're just a man.
Take your glory!
และนี่คือภาพยนตร์เข้าใหม่ประจำสัปดาห์นี้นะฮะ ซึ่งมี 3 เรื่องด้วยกัน แล้วเราก็เอาตัวอย่างมาให้พันซ่าเนี่ยได้ชมกันก่อนใครเลย
ใครชอบเรื่องไหนชอบแนวไหนก็อย่าลืมไปหาชมกันได้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เนาะ
ผมอ่ะในช่วงหน้าฮะมาซ่ารู้กันดีกว่านะครับผมสำหรับภาพยนตร์ยอดแย่นะฮะจะมีใครที่ได้ไปครอบครองนะครับผม
เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าจะเป็นภาพยนตร์ที่คุณเห็นด้วย หรือไม่เห็นด้วยนะคะ
ติดตามกันให้ดีฮะ
ช่วงหน้าซ่ารู้กันค่ะ
ซ่ารู้กัน
กลับมาแล้ว จะพูดพร้อมกันทำไม
จะพูดพร้อมกันทำไม
ช่วงนี้นะซ่ารู้กันนะครับผมเรื่องไหนที่คุณรู้หรือไม่รู้แต่ว่าเราคิดว่าคุณควรรู้
เราจะเอามาบอกให้คุณได้ฟังนะคะในวันนี้เราก็พูดถึงการแจกรางวัลทางภาพยนตร์ครั้งยิ่งใหญ่ไปกับออสการ์นั่นเอง แต่ว่าตอนนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับหนังยอดแย่
หรือว่า Razzie Award นั่นเองนะฮะซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 36 แล้วนะครับ ซึ่งของรางวัลสำหรับผู้ที่ได้ไปปกติออสการ์จะได้เป็น ถ้วยหรืออะไรสักอย่าง ที่แบบอย่างนี้
ไม่ใช่อย่างนี้มันเป็นพันแท้
ก็ไม่ทำ
ออสการ์แบบนี้
นั่นแหละนะฮะ
แต่ว่ารางวัลRazzie Award เนี่ยเขาจะให้เบอร์รี่เน่า
ครับผมซึ่งเหมาะมากเลยนะฮะสำหรับคนที่ได้ไปนะครับ
ซึ่งส่วนใหญ่ดารานักแสดงที่ได้รางวัลนี้หรือว่าผู้กำกับที่ได้รางวัลนี้เขาก็จะไม่ไปรับหรอกเขาจะส่งมาให้ที่บ้านแต่ว่าก็มีบางคนเหมือนกันที่แบบไปรับแบบขำๆอะไรเงี้ย
มันก็ขำๆอ่ะครั้งหนึ่งในชีวิตเคยได้นี่คือเจ๋งมากนะฮะ
ก็ถือว่าคุณแบบว่าอยู่ในกระแส
เฮ้ยแต่มีบางคนที่ได้ออสการ์แล้วก็ได้ Razzie ด้วย
เจ๋งนะเจ๋งนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าจะมีใครได้เบอร์รี่เน่ากลับบ้านไปบ้าง
รางวัลภาพยนตร์ยอดแย่ Movie 43
Come on, y'all. Games are about to start.
Coach, we scared. There's 10,000 people out there that think that we ain't good enough.
Win or lose, I am so proud of y'all. <laughs> You're gonna win. What game are we playing?
Basketball, coach.
What color is this game?
White.
Y'all gonna kill those Caucasians.
But look at the fundamentals.
The fundamentals, you're black, they're white. This ain't...
ผู้กำกับยอดแย่ ผู้กำกับทั้งหมดจาก Movie 43
There's something I'd like to ask you. Will you on me?
Wait, what did you say?
I want you to be my first.
Truth or dare?
Dare.
See that blind kid over there? I dare you to blow out his candles before he gets a chance to.
They homeschool their son.
It's very important to us that Kevin has a normal and complete high school experience.
You dropped your books, fart face.
Hey guys, come check out this kid's weird.
นักแสดงนำหญิงยอดแย่ ไทเลอร์ เพอร์รี่ในบทมาเดียจาก A Madea Christmas
Help is needed.
God, these nipples so tough, you need a mammogram. You got to pull them things. You got to pull them hard. Pull them. Pull them. Wow!
You all right?
I done fell in bull.
When children need a little guidance.
The Bible says that when little baby Jesus was born, he was born to the Virgin Mary. J. Blige.
นักแสดงนำชายยอดแย่ เจเดน สมิธจาก After Earth
The temperatures on this planet fluctuate dangerously. Everything has evolved to kill humans. Together, we will survive.
I hear something.
I'm tracking a life form moving toward you. 50 meters. 20. 10.
โอ้โห และนี่คือผู้โชคดีครับที่ได้ราสเบอร์รี่เน่าไป
โชคดีเหรอ
ก็ถือว่าเป็นแบบรางวัลที่แบบคนอื่นเขาไม่ได้กันอ่ะเอางี้ดีกว่าแต่เราได้นะฮะมันก็ต้องมีอะไรสักอย่างไปกระแทกใจกรรมการที่ตัดสินให้เราเป็นเหมือนแบบยอดแย่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
ใช่
นะคะ
นะครับเขาบอกว่ากำขี้ดีกว่ากำตดนะ
นะคะซึ่งเหรอซึ่งเหรอไม่เป็นไรไม่กำอะไรเลยดีกว่า
แต่อย่างเรื่อง The Lone Ranger อย่างเงี้ยผมไปดูมาเหมือนกันนะว่ามันก็โอเคแล้วมันในโรงมันก็ดูสนุกแต่ว่าเขาแบบคนที่ตัดสินเขาเอาอะไรมาตัดสินก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีหลักเกณฑ์อะไรนะอย่าง Lone Ranger เนี่ยก็นำแสดงโดยจอห์นนี่เดป
หรือว่าที่รู้จักกันในนามแจ็คสเปโร่
ซึ่งเล่นในเรื่อง Lone Ranger ก็บทเหมือนแจ็คสเปโร่เลย
ใช่ฮะคือเป็นตัวเองหรือเปล่าปกติเขาเป็นคนอย่างนั้นปะ
ไม่รู้จะไปรู้ไหมเล่า
อยากรู้ไง
โอ้ยเอาล่ะวันนี้นะคะก่อนจะจากกันไปค่ะกับช่วงซ่ารู้กันวันนี้มีเรื่องราวอโลฮามาฝากกันอีกแล้วนะคะกับ Honda Scoopy i จุดเด่นสุดแนว Chronograph Meter เป็นเรือนไมล์เท่แบบ Multi Meter รวมทุกฟังก์ชันในหนึ่งเดียว ลง detail ความมันแตกต่างแต่ละซีรีส์ค่ะ
รวมถึง Chic Mirror นะครับผมซึ่งเป็นกระจกมองข้างแบบเขาเรียกว่าไงดีไซน์เก๋อะ
คือสีเนี่ยก็จะเข้ากับตัวรถนะคะ สามารถถอดเปลี่ยนกรอบแล้วก็ตกแต่งความซ่าได้เต็มที่มี upper arm winker light ชุดไฟเลี้ยวแบบ built in บน body เท่ยกชุดเลย
ก็คืออยู่ในตัวถังรถจักรยานยนต์เลย
ใช่แล้วนะคะ
เท่ครับสุดท้ายครับเป็นไฟ LED นะฮะแบบ Blue Ring นั่นเอง
มี position lamp นะคะ สว่างชัดเจนทุกครั้งกับไฟหน้า ก็จะเป็นความเท่ที่บวกเข้าไปอีก
คือไม่ต้องกลัวเลยถ้าเกิดว่าไปในที่มืดๆเนี่ยแล้วเปิดไฟแบบเขาเรียกแบบเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะส่องสว่างโหรับรองว่าเห็นแต่ว่าไม่แทงตาคนใช่
ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยแน่นอนนะคะ และนี่ก็คือความอโลฮาที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
ครับ
วันนี้หมดเวลาของฟีฟ่าแล้วก็พี่อู๋ในรายการ V Fun Republic ซ่านิยม by New Honda Scoopy i กันแล้วนะคะ อย่าลืมติดต่อพวกเราได้นะ SMS 4221441 เข้าไปดูเรื่องราวทั้งหมดที่เรากำลังพูดถึงกัน
ครับ
แล้วก็เรื่องราวของ Channel V Thailand ได้ที่ www.channelvthailand.com รวมถึงไปตาม Twitter กันด้วยนะคะ @channelvthai ค่ะ
ครับผมแล้วก็ Line Instagram นะครับชื่อเดียวกันเลยครับ Channel V Thailand ฮะแล้วก็ www.facebook.com/channelvthailand ครับแล้วก็ถ้าอยากจะติดต่อผมโดยตรงนะฮะโทรมาเลย 085115 นะครับ
ไม่อยากค่ะ เอาเบอร์รี่ไป <laughs> ให้เบอร์รี่เธอ
<laughs> โอ้นึกว่าจะไม่ขัดแล้วนะฮะโอเค
อ่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วย
ครับ
Honda Scoopy i ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
รวมถึงสถานที่ถ่ายทำนะคะสยาม Discovery และเครื่องแต่งกายของเราในวันนี้ที่ดูเหมือนฮิปฮอปดูแบบดูสปอร์ตแบบนี้นะ Put your hands up Put your hands up พอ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 ต้องขอขอบคุณ Adidas Original ชั้น 1 สยามเซ็นเตอร์ และ Central World นะคะ หวังว่าวันนี้คงจะถูกใจแล้วก็อย่าลืมพักผ่อนเสาร์อาทิตย์ไปดูหนังกันด้วย
ครับผม สำหรับวันนี้อูและฟีฟ่าต้องลาไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับจะเป็น VJ คนไหนมาจัดรายการกันติดตามให้ดีเลยกับ V Fun Republic ซ่านิยม by New Honda Scoopy i ครับสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ Put your hands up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 
ด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าอยากเจอมาตั้งนาน ไปด้วยกันหรือเปล่าไปดูกันหรือเปล่าให้ใจสุขสำราญ ฉัน ว่าเรื่องนี้ น่าจะดี ชนะคาน